ค่ะเพื่อนๆวันนี้ยุพลีจะไปหาดนางรำนะคะ หาดนางรำสัตหีบนะคะ ยุพลีจะขึ้นขบวน สองแปดสาม กรุงเทพบ้านภูตาหลวงจุกเสม็ดนะคะ ยุพลีจะออกจากฉะเชิงเทราแปดโมง ห้าสิบหกนะคะ ราคาตั๋วก็ ยี่สิบแปด บาท ไปจุกเสม็ดนะคะเพื่อนๆ ถึงก็ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วแต่รถไฟจะเสียเวลาแต่ไม่เกินเที่ยงนะคะ เพื่อนๆไปได้นะคะ ไปหาดนางรำเป็นเวลา หนึ่งวันนะคะ ไปกลับนะคะ ลอง ตามยุพลีมาเลยนะคะ หรือท่าน หรือเพื่อนๆจะไปก็ได้นะคะ